เรื่องวิกฤตของการไม่มีอาหารกินในประเทศอังกฤษนะคะ ว่าจริง วันนี้มาพบกับสไตล์อีกแล้วนะคะ ที่สะใภ้ยูเคนะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องวิกฤตของการไม่มีอาหารกินในประเทศอังกฤษนะคะ ว่าจริงหรือไม่อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงประเด็นนี้กันนะคะ ในฐานะที่อยู่ในประเทศอังกฤษนะคะ จริงๆแล้วนะคะ หลายๆข่าวหลายๆพาดหัวมากเลยนะคะ ที่สไตล์เห็นว่าเอ้ยคนอังกฤษต้องอดมื้อกินมื้อแบบนี้จริงเหรอนะคะสไตล์จะมาบอกว่าคนทั้งร้อยที่สไตล์รู้จักก็ไม่ได้เจอปัญหานี้นะคะ แต่อาจจะมีบ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะเราไม่ได้เจอจริงๆ แล้วก็ในอังกฤษเองเขาก็ไม่ได้พาดหัวข่าวแบบนี้นะคะ ซึ่งสตาร์ถือว่าบางทีอาจจะลงข่าวแบบเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะ ในความเป็นจริงแล้วประเทศอังกฤษค่าครองชีพสูงมากๆ แล้วก็ค่า พลังงานค่าใช้จ่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าแก๊สค่าไฟค่าสินค้าต่างๆ ราคามันก็ขึ้น อันนี้ก็ยอมรับนะคะ ต้องยอมรับว่าขึ้นเป็นประมาณ 200% เลยทีเดียวนะคะ ส่วนเฉพาะเรื่องค่าอาหารมันไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนั้น แต่ถามว่าราคามัน creep up หรือเปล่า มันก็ creep up แน่นอนนะคะ เพราะว่าอย่างถ้าเป็นพวกพลังงานพวกเชื้อเพลิงอย่างนี้ขึ้น แล้วเวลาการขนส่งอะไรอย่างนี้นะคะ ของก็ขึ้นนะคะ ทีเนี้ยรายได้ที่เป็นค่าชั่วโมงเป็นเรทที่จะได้ อันนี้ก็ขึ้นมาด้วย แต่มันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับ รายได้ที่เราต้องรายจ่ายที่เราต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าแต่ถามว่าวิกฤตด้านอาหารอย่างเงี้ยขาดแคลนไหมไม่ถึงกับขาดแคลนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนยังโอเคกับเรื่องค่าอาหารเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ พูดอีกมุมหนึ่งก็คืออาจจะต้องประหยัดมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ไม่ได้ถึงกับวิกฤตว่าเฮ้ยไม่มีอาหารขาดแคลนอาหารนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทางซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเขาก็ยังมีอาหารอยู่นะคะ จริงๆการขาดแคลนอาหารคือมันแทบจะไม่ได้แบบว่าขาดแคลน แต่มันอาจจะขาดแคลนคนขับรถที่จะมาส่งอาหารหรือว่าของที่ในซูเปอร์มาร์เก็ต
และนี่นะคะก็เป็นสาเหตุหลักนะคะ บางทีของในซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยขาดนะคะ บางครั้งเวลาเราไป อันนี้ก็คือสาเหตุที่เขาแบบไม่มีคนขับรถบรรทุกอะไรแบบนี้นะพอตั้งแต่ออกมาจากแบบ EU อะไรอย่างเงี้ยคือคนในประเทศ EU เองเขาก็จะย้ายกลับประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมี ความต้องการที่จะได้คนขับรถบรรทุกแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วเวลาคนขับรถบรรทุกอย่างนี้ก็คือต้องมีใบขับขี่แบบพิเศษกว่าใบขับขี่ที่เราขับกันปกติแบบนี้เนาะซึ่งสตาร์ว่าสำหรับตัวเราแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เรารู้จักหรือว่าคนที่แบบมีรายได้ปานกลางรายได้สูงแบบนี้เขาจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนอาหารหรือต้องอดมื้อกินมื้อแต่ถ้าถามว่าคนที่มีรายได้ต่ำนะอันนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบนะคะแต่ก็ไม่ถึงกับอดมื้อกินมื้อเพราะว่าที่นี่เขาก็จะมีแบบพวกฟู้ดแบงค์พวกอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะมีไว้บริการประชาชนอะไรแบบนี้หรือว่าโฮมเลสอะไรแบบนี้คนที่นี่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะเขาจะบริการ รับบริจาคอะไรแบบนี้เนาะตาม church ตามโบสถ์ต่างๆ หรือว่าตาม community ต่างๆนะคะ ที่สตาร์เคยแบบไปช่วยงานอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าเคยเจอไหม ก็ไม่เคยเจอว่าใครต้องบ่นว่าเอ้ยฉันไม่มีข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่มีแต่ก็จะมีโดนแบบได้ยินบ้างที่มีคนบ่นว่า เอ้ย ค่าไฟขึ้นเยอะเลย อะไรอย่างเงี้ย ค่าแก๊สขึ้นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทุกคนก็จะต้องเห็นส่วนตรงนี้แล้วก็รู้จักแบบประหยัดตรงนี้ แต่ government เขาก็มีการช่วยเหลืออยู่บ้างนะคะ อย่างเช่นคนที่แบบ low income อะไรอย่างเงี้ย รายได้ที่ต่ำหรือว่าผู้สูงอายุที่เกษียณไปแล้วอย่างเงี้ย เขาก็จะมีเงินชดเชยให้ว่าเป็นรายปีปีละเท่าไหร่อะไรแบบนี้เหมือนกับว่าช่วยในการที่จะจ่ายค่าแบบค่าไฟค่าแก๊สแบบนี้นะคะ อันนี้ก็มีข่าวออกมาในประเทศอังกฤษนะ คือไม่ได้แบบว่ามีข่าวรุนแรงเหมือนที่ข่าวไทยหลายๆช่องนะคะ โพสต์ไปแล้วก็บางทีเราก็แบบแอบแปลกใจนะว่าทำไมเอ้ยที่อังกฤษเขาไม่มีข่าวแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าข่าวทุกข่าวมันจะเหมือนมีเป็นต้องเป็นข่าวกรองมาก่อน ไม่งั้นก็จะโดนแบบโดนสื่อก็จะโดนแย่นะคะ ถ้าเกิดว่าปล่อยข่าวออกไปแล้วมันไม่เป็นความจริงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่ดูข่าวที่นี่เราก็จะมีความเชื่อถือค่อนข้างได้ เมื่อตอนบ่ายนี้สตาร์ก็คุยกับคุณสามีไปว่าเออเนี่ยมันมีข่าวแบบนี้มา เราถึงขั้นวิกฤตขนาดนั้นแล้วเหรออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยที่ข่าวที่อังกฤษมันยังไม่มีนะ ไม่ได้มีออกมาแบบนี้นะอะไร ประมาณเนี้ย แล้วเขาบอกว่าเออบางทีอาจจะเกี่ยวกับรัสเซียก็ได้ที่แบบว่าเออเหมือนกับเออบอกว่าที่อังกฤษขาดแคลนอาหารอย่างเงี้ยต้องอดมื้อกินมื้ออะไรแบบประมาณนี้อาจจะเกี่ยวกันนะคะ อาจจะมีข้อข้องเกี่ยวกับการที่เขามีสงครามกันก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่า คิดว่าประเทศอังกฤษเขาคงอดอยากมากขนาดนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วสตาร์เชื่อนะคะว่าในอังกฤษเนี่ยรัฐบาลเขาก็ดูแลประชาชนของเขาค่อนข้างที่จะเป็นอย่างดี แล้วก็ benefit ต่างๆที่ประชาชนยังได้รับอันนี้นะคะ ก็คิดว่ายังได้รับเหมือนเดิมนอกจากที่เป็น benefit ที่เกี่ยวกับเรื่องโควิดอันนี้นะคะเขาก็ยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็อยากที่จะ กลับมาใช้ชีวิตแบบ normal ไปทำงานได้ถึงเป็นโควิดก็คือแบบว่า ยังออกไปข้างนอกได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกคนที่นี่เขาก็ส่วนมากแล้วนะคะ เชื่อนะคะว่าประมาณ 90% ของประชากรเขาได้รับฉีดวัคซีนแล้วนั่นเองนะคะ แล้วทุกคนก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี แต่ถามว่าคนที่ต่อต้านมีไหมมันก็ต้องมีเหมือนกันนะคะ แต่จำนวนที่น้อยมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนก็จะรับผิดชอบตัวเองได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้จักเก็บเงินรู้จักใช้จ่ายรู้ว่าเออสถานการณ์มันเป็นยังไงต่อไปข้างหน้าอนาคตมันจะเป็นยังไงมันเริ่มแบบนี้แล้วทุกคนเหมือน aware แล้วก็เตรียมตัวมากๆนะคะว่าเออเราจะใช้ชีวิตกันยังไงต่อไปอย่างนี้นะคะเขาค่อนข้างที่จะมี planning ค่อนข้างที่จะ เตรียมตัวกับสถานการณ์ที่เขารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบเห็นยากมากว่าต้องอดมื้อกินมื้ออะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาก็จะมีแบบพวก ที่เขาช่วยเหลืออย่างเช่น food bank อย่างเช่นการรับบริจาคพวกอาหารกระป๋องอาหารแห้งต่างๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ cupboard food อะไรแบบนี้นะที่เราเห็นแล้วก็มีการช่วยเหลือกันต่างๆ เป็นศูนย์ช่วยเหลืออย่างเงี้ยก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าใครเดือดร้อนยังไงเราดูคลิปนี้อยู่ในประเทศอังกฤษแล้วก็คิดว่าตัวเองต้องอดมื้อกินมื้ออะไรประมาณนี้นะ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เผื่อที่สไตล์จะแบบช่วยเหลือหรือว่าส่งอะไรไปให้ได้นะคะ ก็โอเค วันนี้ก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็เลยแบบเหมือนกับว่ามาพูดอีกมุมนึงกับการที่เราอยู่ในประเทศอังกฤษ แล้วก็คนรอบข้างที่เราเจอเป็นยังไงบางทีนะคะ ดูข่าวไปก็แบบ เฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ พยายามที่จะดูข่าวแต่ละข่าวนะคะ ก็ต้องคิดทบทวนดีๆนะคะ ว่าข่าวนี้เขาได้แหล่งข่าวมาจากไหนอะไรแบบนี้เนาะโอเค วันนี้นะคะต้องลาไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ สะใภ้ยูเค นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็เจอกันในวิดีโอหน้า อยากคุยเรื่องอะไรก็อยากให้พูดอะไรให้ฟังเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะคะ ก็อย่าลืมที่จะเม้นกันเข้ามาบอกใต้คลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวสตาร์จะมาเล่าให้ฟังนะคะ หรือว่าอยากให้ Star Live นะคะ กลับมาไลฟ์สดเหมือนเมื่อก่อนอีกนะคะ ไลฟ์พูดคุยกันจะได้แบบคุยกับ Star ตอนที่แบบเราก็ไลฟ์แบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเม้นกันเข้ามาได้นะคะ Star หยุดไลฟ์ไปสักพักแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับมาไลฟ์ใหม่นะคะ ถ้าใครที่อยากจะคุยอยากจะมาแบบ chit chat ด้วยกันนะคะ ก็สามารถที่จะเม้นเข้ามาบอกได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ